สายตาของเรานะครับพี่น้อง
ค่ะก็กราบขอบพระคุณทางท่านคณะดนตรีนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์ของพิการนะคะได้ร้องเพลงสักหนึ่งเพลงนะคะขอความรักความเมตตาสงสาร หาทานน้ำใจเล็กๆน้อยๆ5 บาท 10 บาทเพื่อเป็นการเลี้ยงชีพเลยนะคะ นักร้องบ้านนอกสักหนึ่งเพลงนะคะ
เยอะจัดไม่ไหวกู ไม่ไหวแล้วเยอะจัด โอ้ย เอาดีๆ เอาดี
เมื่อสุริโย
เสียงปรบมือกันก่อนพี่น้องเป็นกำลังใจกันก่อนครับขอบคุณนะครับ
หมู่นกกาเขาบินมาสู่รัง ให้มาที่เตือนท้องทุ่งนาเสียจ้า บ้านชะนีคงคอยว่า เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุง ใจก็มัวอยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบน พอจะทนกลุ้มนะ ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อา ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ทำตัวไปเป็นนักร้องที่เขารู้ มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่กลางกลับบ้าน ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริโย ยามสนเตีย จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจน ถึงว่าจะทนเต็มที่ นักร้องมันนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับที่ มอบให้กับนักร้องผู้พิการด้านสายตานะครับ
ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ช้ำตัวไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่ ลากลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี
ขอขอบคุณคณะ
เมื่อสุริโย
อสม.วันนี้เข้มแข็งเหลือเกิน
ยามสนธยา
ต้องยกนิ้วให้
จะกลับบ้านนะ
อสม.วันนี้
ตอนชื่อเสียงเรามี
ยังไงอยู่กับเราอีกนานๆนะ
จะยากจะจน
เดี๋ยวเก้าอี้
ถึงว่าจะทนเต็ม
อย่าเพิ่งกลับนะเราจะอยู่กันจนกว่า
นักร้องมันนอกคนนี้
วินาทีสุดท้าย
จะกล่อมน้องพี่
อสม.ขอขอบคุณ
และแฟ น
อนุโมทนาบุญ
เพล
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับที่มอบให้
ง
กับนักร้องผู้พิการทางด้านสายตานะครับ
ขอกราบอวยพร ให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ